สวัสดีครับ ผมพิทยาจาก pHicha Sign On นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองจุดสี่ นะครับ พูดถึงเรื่องตัวแปรทูเพิล นะครับตัวแปร ทูเพิล เองนะครับ เป็นตัวแปร มีทั้งตัวแปรที่เป็นแบบ หนึ่ง มิตินะครับ มี หนึ่ง มิติ มี สอง มิติ แล้วก็มี สาม มิตินะครับ อันนี้คือ หนึ่ง มิติ แบบ หนึ่ง มิติ แบบ สอง มิติ แบบ สาม มิตินะครับ ตัวแปร ทูเพิล เองนะครับสามารถที่จะเพิ่มชนิดข้อมูลแบบเดียวกันได้นะครับเช่นข้อมูลเป็นแบบ string นะครับ string อย่างนี้นะครับ ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นข้อมูลแบบต่างกันนะครับ เช่นเพิ่มข้อมูลเป็นแบบ integer ไม่ใช่เป็น string แล้วก็เป็น integer นะครับ อย่างนี้นะครับ ได้ข้างบนเป็น integer นะครับ พอดีพูดผิด <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถูกกั้นด้วยเครื่องหมายเขาเรียกเครื่องหมายนี้ว่าเครื่องหมายเขาเรียกว่า parenthesis นะครับ หรือที่เราพูดง่ายๆก็คือวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ เพื่อความให้ง่ายก็ผมก็จะเรียกว่าวงเล็บเปิดวงเล็บปิดก็แล้วกันนะครับเช่นตัวอย่างนะครับ ผมบอกว่า a เนี่ยมีค่าเท่ากับวงเล็บเปิด ยี่สิบห้า นะครับ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ อันนี้คือข้อมูลชุดเดียวกันจะเป็นข้อมูลแบบ เป็นข้อมูลแบบ integer ใช่ไหมครับอันนี้ตัวที่สองก็เป็นข้อมูลที่ต่างกันก็จะมีข้อมูล string เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ก็คือจะเป็น integer ใช่ไหมครับ แล้วก็มีทศนิยมนะครับ ก็คือ float นะครับนี่ข้อมูล float นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบบวก อันนี้เป็นแบบ integer แบบแบบลบนะครับ อันนี้ก็คือ float แบบแบบลบนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ในการในการเก็บข้อมูลเนี่ยนะครับ ตัวตัว ทูเพิล เองนะครับ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลแบบเรียงลำดับนะ มี index มี index นะครับ ระบุตำแหน่งนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อ่า index ของ ทูเพิล เองก็ก็เรียงตามนี้นะครับ มีการระบุตำแหน่งว่าตำแหน่งนี้คือ string integer float อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีตัวชี้ตำแหน่งเป็นแบบบวก เป็นแบบลบนะครับ เหมือน list เลยนะใช่ไหมครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าไอ้ตัวแปรแบบ แบบ ทูเพิล นะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ ลืมลืมลืมพูดคำนี้ไปก็คือข้ามไป ก็คือค่าที่มันกำหนดยังไงไม่อยู่งั้น เช่นเราบอกว่าเรากำหนดให้ a เท่ากับค่านี้นะครับ มันก็จะได้ค่านี้แหละตลอด เราไม่สามารถที่จะที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ เราต้องใช้ค่านี้ไปตลอดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผมให้ให้ค่า a นะครับ เท่ากับ สมาชิก ทูเพิล ในนี้นะครับ แล้วผมจะลองพิมพ์ดูที่ว่า print red length นะครับของ a ว่ามีความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ ใช้คำสั่งพิมพ์ กับศูนย์ถึงสองนะครับ แล้วก็สองลบสอง สองลบสอง สองลบสี่ก็น่าจะได้ลบสอง อันนี้น่าจะเหลือลบสองนะครับ แล้วก็ลบห้าถึงลบสอง แล้วก็ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้า แล้วก็ลบห้าถึงศูนย์อย่างนี้นะครับ ว่ามันจะได้ค่าแบบไหน โอเคนะครับ เรามาลองเขียนโค้ดดู ค่าที่ได้นะครับ ผมจะลองรัน ใช้คำสั่งรันเพื่อหาความยาวดูนะครับ ความยาวที่ได้เท่ากับห้านะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ รวมกันแล้วเท่ากับห้านะครับ ทีนี้ จะลองหาค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสองดูซิมันได้เท่าไหร่ ศูนย์ถึงสองก็คือเลสนะครับเลสกับยี่สิบห้าใช่ไหมครับ แล้วบอกว่า ถ้าเกิด สองลบสี่ก็ได้ลบสองนะครับ ตำแหน่งที่ลบสองมันจะได้ค่าเท่าไหร่ อันนี้คือศูนย์ อันนี้คือหนึ่ง อันนี้ ลบหนึ่งลบสอง ลบสองก็น่าจะเป็นลบสิบสองนะครับ ถ้าไล่ตาม index แบบลบ โอเคนะครับ ต่อไปจะลองค้นหาตั้งแต่ ลบห้าจนถึงลบสองนะครับ มันก็จะได้เลสแล้วก็ยี่สิบห้า สอง แล้วก็ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปลองค้นหาตั้งแต่ ค่าเริ่มต้นทางซ้ายสุดไปจนถึง ค่าสูงสุดเท่ากับห้านะครับ มันก็จะปริ้นออกมาหมดเลย เพราะว่าค่าเริ่มต้นเราคือศูนย์ใช่ไหมครับ ไล่ไปจนถึงห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันแค่สี่ค่าเองนะครับ ถึงเราจะใส่ห้ามันก็แสดงเฉพาะ เฉพาะค่า ที่มีอยู่นะครับ ถ้าเราใส่สี่อะ ดูสิครับ มันจะแสดงค่าเหมือนเดิมไหม โอเคนะครับ ใส่สี่ก็จะแสดงแค่นี้นะครับ สี่ตำแหน่งใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ครับ ถ้าใส่ห้ามันก็แสดงค่าทั้งหมดคือห้าตำแหน่ง ต่อไปผมจะบอกว่า จะให้แสดงผลนะครับ ตั้งแต่ ฝั่งขวาสุดนะครับ ที่เป็นลบหนึ่งไปจนถึงลบห้านะครับ ก็แสดงแสดงค่าห้าตำแหน่งในแนว แนวแนว index แบบลบนะครับ ก็จะได้ค่าเหมือนกันกับด้านบนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของ เรื่องของการแก้ไขข้อมูลนะครับ ว่ามันแก้ได้ไหมตาม ตามทฤษฎีก็คือ ตามนิยามของมันบอกว่าตัวแปร ทูเพิล เองไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ เราจะลองมาแก้ไขดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เรามาลองรันดูนะครับว่า เราจะแก้ไขค่าที่ตำแหน่งศูนย์ก็คือ red ใช่ไหมครับ เราจะบอกว่าเราจะเปลี่ยน red เป็น เอ ไอ และค่าตำแหน่งที่สี่ก็คือ ตำแหน่งลบสิบสองเป็นทีมใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์เองมาดูว่ามันจะแก้ไขได้ไหมลองดูนะครับ พอเราสั่งปุ๊บมันจะบอกว่า type error tuple objects do not support item assignment ก็คือ ก็คือมันไม่ support นะครับ มันไม่สามารถที่แก้ไขได้ โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะลองดึงข้อมูลแบบวนลูปดูนะครับว่า เรามันสามารถดึงข้อมูลแล้ววนลูปได้ไหมนะครับ โดยใช้คำสั่งด้านบนนะครับคำสั่งนี้ก็คล้ายๆกันกับคำสั่งที่วนลูปในใน list นะครับ เพียงแต่เราเปลี่ยน ใน list เองเราใช้ตัว square bracket นะครับตัวนี้เราใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ โอเคนะครับ มาลองเขียนโค้ดดู ตอนนี้ตัวโค้ดเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมอธิบายโค้ดนิดนึงนะครับ ก็คือ เราจะสร้าง number นะครับ เป็นชนิดข้อมูลแบบ tuple นะครับ ก็คือ สมาชิกก็เป็น integer นะครับ ตั้งแต่ สิบ ลบสิบ สามสิบ เอ้ย สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ มีทั้งหมด ความยาวเท่ากับ เจ็ด นะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่า sum เท่ากับ ศูนย์ แล้วผมจะ for ใช่ไหมครับ for ค่า number นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เก็บไว้ใน n แล้วก็ทำการพิมพ์ออกมา พิมพ์ n ออกมาดูแล้วก็บวกนะครับ เก็บไว้ใน sum เช่นลูปแรกรอบแรกก็ได้ สิบ ใช่ไหมครับ มันก็จะพิมพ์สิบ ออกมา แล้วก็เก็บไว้ใน sum รอบที่สองมาได้ ยี่สิบ มันก็จะพิมพ์ยี่สิบ ออกมา แล้วก็เอา ยี่สิบ บวกกับ สิบ ก็เป็น สามสิบ วนไปเรื่อยๆนะครับ จนสิ้นสุดนะครับ ดู ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือตัวนี้นะครับเห็นไหมครับพิมพ์สิบ สิบ สิบ มา แล้วก็บอกว่า sum เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีวนลูป แสดงว่าตัว tuple เองก็คือสามารถที่ดึงข้อมูลออกมาได้นะครับ ดึงข้อมูลจาก tuple เอามา คำนวณ ได้หมด แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แค่นั้นนะครับ มันก็เหมาะกับงานบางอย่างนะครับ ตัว ตัว ตัวแปรของ tuple นะครับ เหมาะกับงานบางอย่างงานที่แบบเรา ไม่ต้องการให้คนไปแก้ไขข้อมูลนะครับ เช่นเราดึงข้อมูลมาจาก จากอะไรสักที่หนึ่งนะครับ เราต้องการให้ข้อมูลชุดนั้นมันอยู่ มันอยู่ปกติของมันนะครับ โดยที่โดยที่เราอ่ะ ไม่สามารถแก้ไขมันได้ ถึงแม้ว่าโปรแกรมมันจะคำนวณสุดแล้ว คำนวณสิ้นสุดทำงานสิ้นสุดแล้ว แต่ว่าตัวแปรตัวแปร tuple ก็ยังคงอยู่ วิธีแก้ ในการแก้ แก้ไขนะครับ ว่าเราอยากให้ตัวตัวแปร ทูเพิล สามารถแก้ไขได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนมันก่อนนะครับ เช่นเอาตัวแปร ทูเพิล มาแล้วก็ดึงค่ามันออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปใน list นะครับ แปลเข้าไปใน list แล้วก็แก้ไขใน list โอเค อันนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ อี พี นี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ อี พี ต่อไป อี พี สองจุดห้า เรามาพูดถึงเรื่องของตัวแปรทูเพิลแบบ สอง มิติและ สาม มิตินะครับ อี พี นี้ผมจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ